ก็จะรบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือการโดเนทนะครับ ผมจะแปะรูปไว้นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆที่อยากช่วยสนับสนุนให้ช่องได้อยู่ด้วยกันไปนานก็ไปสนับสนุนได้นะครับ แต่แค่ดูโฆษณาผมก็ขอบพระคุณมากๆแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับ One, two, three, four.
อากาศกำลังจะหนาวที่นั่นท่านหนาวที่รอวันนี้มันใกล้เข้ามา จนได้เวลาไปหาเธอ คนที่อยู่ห่างไกลคิดถึงกันนะเธอ คิดถึงอ้อมกอดนะ เฝ้ารอวันที่จะได้เจอ ที่จะได้พบกัน ที่ฉันได้พบเธอ ละเมออยู่ทุกคืนวันว่าได้เจอเธอในความฝัน ข้างกายก็มีเธอ ไม่อยากจะนอนละเมอให้ทุกฤดูมีเธอ อากาศกำลังจะหนาวที่นั่นท่านหนาวหรือยังห่มผ้าให้นั้นหนาวก่อนที่จะพบเจอกันอีกทีส่งความคิดถึงกับลมหนาวใจพัดไปบอกเธอที ว่าหัวใจดวงน้อยๆดวงนี้ รอเจอเธอทุกฤดูกาลฉันคิดถึงเธอทุกเวลา ถ้าวันที่ได้เจอหวังว่าไม่เกินนี้นานนั่งดูปฏิทินทำไมเวลามันช้า และคนที่รอเธอนั้นจะเป็นอย่างกันบ้างไหม บรรยากาศเริ่มหนาว แต่ว่าภายในใจของฉันกำลังเริ่มเช้าโอ้ยเอาไม่อยู่แล้วเสื้อหนาวหรือผ้าที่ห่มนอนก็ไม่เท่ากอดเมียสาว สายลมที่พัดเบาๆพร้อมกับกระซิบเบาๆว่าได้เวลาไปเจอในที่เดิมที่มีเพียงเรา แม้ว่าจะผ่านไปนานไม่ว่ายังไงให้เราได้พบกัน จะอีกกี่ฝนจะอีกกี่หนาวก็ขออากาศกำลังจะหนาวที่นั่นท่านหนาวหรือยังห่มผ้าให้นั้นหนาวก่อนที่จะพบเจอกันอีกทีส่งความคิดถึงกับลมหนาวใจพัดไปบอกเธอที ว่าหัวใจดวงน้อยๆดวงนี้ รอเจอเธอทุ อากาศกำลังจะหนาวที่นั่นเธอหนาวหรือยัง ห่มผ้าให้แน่นหนาตอนนี้จะพบเจอกันอีกทีส่งความคิดถึงกับลมหนาวช่วยพัดไปบอกเธอที และหัวใจดวงน้อยๆดวงนี้ รอเธอจากทุกฤดูกาล
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานนะครับผมขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่2นะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผมภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตรงท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับ คอร์ดและวิธีการเล่นในเพลงรอเธอทุกฤดูกาลก็แสนง่ายนะครับ เป็นแค่4คอร์ดง่ายวนทั้งเพลงนะครับ เราก็จะมาดูข้างล่างแล้วก็มาฝึกด้วยกันเลยนะครับผมจับคอร์ด C เลยครับ ตุงตุงตุงเล่นครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นเป็น G ครับ ตุงตุงตุงเล่นครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นเป็น A minor ครับ ตุงตุงตุงเล่นครับ ลง ลง ขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นเป็น F major 7 ครับ ตุงตุงตุงเล่นครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้น ก็มีอยู่แค่นี้นะครับผม4คอร์ดง่ายวนทั้งเพลงนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่พอจะเล่นได้แล้วนะครับ ก็ไปเล่นตามผมในรอบที่1นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่กำลังเล่นนะครับ ก็ไปดูผมในรอบที่2นะครับ ผมจะบอกวิธีการเล่นจังหวะการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าเล่นยังไงนะครับผมสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ก็อาจจะลด speed นะครับ เป็นสัก 0.75 นะครับ ฝึกช้าๆตามผมให้ทันก่อน แล้วพอคล่องแล้วค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับผม trick ง่ายๆสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ก็คือเล่นอย่างมีความสุขนะครับ ห้ามท้อ ห้ามเครียดนะครับแต่ต้องฝึกบ่อยๆนะครับ รับรองว่าได้แน่นอน ผมNaJorn Chiangmaiก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมสู้ครับเจ้ไปเล่นด้วยกันเลยครับ ไปเลยครับ ไปเลยฮึบ One, two, three, four. ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้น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 ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง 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 ลองขึ้นขึ้นลองลองลองขึ้นลอง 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 กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม